ก็ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ เกี่ยวกับ ระบบ Finishing Mori แล้วก็การลุกเองได้โดยไม่ต้องใช้ perk นะครับ ใน patch Serve Test patch 6.3.0 นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติม ขึ้น นิดหน่อยนะครับ ก็ อย่างแรกเลยครับคือเซอร์จะลุกเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ perk แล้วก็คือ ไอความสามารถในการลุกเองเนี่ยจะถูกปรับเป็นความสามารถของความสามารถพื้นฐานของเซอร์ทุกตัวแล้วนะครับ ก็คือหากเรานอนอยู่บนพื้น เรากด recover ไปเลยเป็นเวลา 45 วิ จากนั้นกดตัว F นะครับ คือพอมันหลอด cope มันเต็มเนี่ยมันจะมีขึ้นคำว่า กด F เพื่อ pick up ก็คือพยุงตัวเองขึ้นมาครับ พอฮิวจนหลอดเต็มปุ๊บกด F ปั๊บตัวก็จะลุกขึ้นมาเลย ซึ่ง ย้ำนะครับ ไม่ต้องใส่ perk ลุกเองของลุงบินแล้วนะ ซึ่งไอ้ perk ที่มีความสามารถลุกเองเนี่ยก็จะถูกปรับความสามารถไปหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ 4 perk นะ แล้วก็อย่างที่ 2 ครับก็คือ Finishing Mori ก็คือหากเราสามารถ ล้มเซอร์ที่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายได้ใน map เนี่ย เกมจะตัดจบทันทีครับ ก็คือ Survivor ที่เหลืออยู่ในเกมเนี่ยที่ยังนอนแห้งอยู่อ่ะ ก็จะถูก Entity เสียบตายเลยทันที แล้วก็ เซอร์ที่ เป็นคนสุดท้ายที่ถูกล้มเนี่ย ก็จะเข้าสู่cutscene การ mori โดยทันทีครับ ดูนะครับ จากนี้นะครับผมจะทำการตีลิซ่ากาแลนก่อนนะ นี่ครับ คือถ้าผมตีเนียล้มได้เนี่ย คือคนที่โดน finishing mori ก็คือเนียนะ ส่วนลิซ่าก็จะโดน entity เสียบตายแล้วดูนะครับ นี่ อันนี้คือเข้า cutscene นะในมุมมองของ killer นี่ และเนื่องจากว่า มีการปรับให้การลุกเองเป็นความสามารถพื้นฐานของเซอร์ และก็มีการปรับระบบโมลิใหม่นะครับ perk ที่เกี่ยวกับการฆ่าและการลุกเองจึงมีการปรับ ไปด้วยกันทั้งหมด 6 perk นะครับ โดย perk แรกก็คือไม่อวดควรซึ่ง เห็นเขาบอกว่าจะปรับ perk ใช่ไหมแต่ผมลองอ่านที่เขา บอกไว้ใน <laughs> patch note นะครับ แล้วก็ลองอ่านของไม่อดควรของ patch ก่อนหน้านี้ดูอะ ผมอ่านดูแล้ว มันก็ เหมือนไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ โดยที่ไม่อดควรเนี่ยก็คือ เราจะติดสถานะผุพังไปตลอดทั้งเกม แต่ ก็จะไม่ทิ้งรอยเลือดเอาไว้ นอกจากนี้นะครับ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอะเมื่ออยู่ในสถานะเจ็บหรือใกล้ตายเนี่ย จะเบาลงไป 25 50 75% นอกจากนี้นะครับยังได้รับความเร็วในการ ฟื้นตัวเนี่ยตอนนอนอยู่เนี่ย เป็นความเร็วที่ 15 20 25% ซึ่งผมลองดูของ patch ปัจจุบันกับ patch PBT แล้วอะมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ ต่อไปครับ Soul Guard Soul Guard เนี่ย ถูกปรับเป็น หากเราลุก จากสถานะใกล้ตายเนี่ยเราจะติดสถานะทนทานเป็นเวลา 4 6 8 วินาทีซึ่งก็คือขั้น 1 4 วิขั้น 2 6 วิขั้น 3 8 วิ นอกจากนี้นะครับยังได้รับสถานะ เร่งรีบก็คือวิ่งไวเนี่ย เป็นเวลา 5 วิโดยที่จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยไอ เร่งรีบเนี่ย 10% อีกด้วยแต่จากที่ผมลองใช้ perk นี้ดูแล้วครับผมไม่เห็นว่ามันจะ ติดสถานะ เร่งรีบนะซึ่งอันนี้ก็ อาจจะเป็นบั๊กนะ ต่อไปครับ Unbreakable ก็ถูกเปลี่ยนเป็นจะเพิ่มความเร็วในการฟื้นตัวเมื่ออยู่ในสถานะใกล้ตายเนี่ย โดยความเร็วเพิ่มที่ 80 90 และ 100% ต่อไปครับก็ Boon Exponential อันนี้ก็ จะเหมือนกับ Unbreakable เลยแต่สิ่งที่ต่างอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่มันเป็น perk มันเป็น totem boon น่ะซึ่งคนที่อยู่ในระยะ boon นะครับก็จะได้รับผลนี้ไปด้วยแต่ความเร็วในการฟื้นตัวก็ไม่ต่างจาก perk Unbreakable เลย ต่อไปนะครับ Rancor เนี่ย ความสามารถในการเห็นเซอร์ทุกครั้งที่เครื่องติดก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ความสามารถในการที่เหยื่อเห็นเราตอนเครื่องติดก็ยังเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือหากเครื่องปั่นไฟปั่นครบทุกเครื่องแล้วเนี่ยเราจะเห็นออร่าของเหยื่อเป็นเวลา10 วิ และเหยื่อก็จะติดสถานะปลอดกำบังไปตลอดด้วย แต่เราจะฆ่าเหยื่อไม่ได้แล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับกลืนกินความหวังกลืนกินความหวังเนี่ยเมื่อก่อน หากเราเก็บโทเค็นได้ครบ5เนี่ยเราสามารถฆ่าเซอร์ได้เลยเมื่อเราตีเซอร์ล้มลงนอนแล้ว แต่ patch นี้นะครับเปลี่ยนเป็น เมื่อเราได้5โทเค็นเนี่ยและเราจับเซอร์ที่นอนอยู่แขวนตะขอเนี่ยเซอร์คนนั้นจะถูกสังเวยทันที แต่เอฟเฟกต์นี้นะครับจะเกิดขึ้น กับคนที่นอนล้มอยู่แล้วถูกแขวนนะหากเซอร์ที่ยังอยู่บนตะขออยู่เนี่ยแล้วโทเค็นมันครบ5เนี่ย ก็จะไม่รับเอฟเฟกต์นี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นระบบ Finishing Mori แล้วก็ลุกเองแล้วก็ perk ที่ถูกปรับมาใหม่นะครับเพื่อรองรับระบบนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็ยังอยู่ใน patch เซิร์ฟ test beta อยู่นะครับก็จะเข้าเซิร์ฟจริงมาอะไรยังไงนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ